ข้าบอกให้หยุด เจ้าเป็นคนกำเริบ
Banyak. Kau tidak tahu apa yang pantas.
ไม่รู้
Kau bicara bahasa asing yang tidak kami mengerti. Kau kasar dan tidak ada yang menghormatimu. Kau tidak suka bekerja. Kau pemalas seperti tulang. Kau hanya bisa berdandan dan melirik orang dengan sangat menjengkelkan.
อย่าใช้การพากย์เสียงเลยนะพี่ ใช้แปลคำพูดจะดีกว่า อารมณ์เหมือนคนไทยดูหนังต่างชาติแล้วเสียงพากย์มันบ่ได้เลย ฮะ นั่นชื่อเมืองอะไรหรือ เป็นชื่อเมืองหรือเป็นชื่อประวัติของเมืองกันแน่
Wow, Kade, kau begitu cantik. Cantik seperti wanita dalam sastra.
บุพเพสันนิวาสหรือในชื่อภาษาอินโดคือ Takdir Cinta และในชื่อภาษาอังกฤษคือ Love Destiny เป็นละครไทยที่อ้างอิงถึงประวัติศาสตร์เล่าเรื่องผ่านหญิงสาวที่มีชื่อว่าเกศสุรางค์โดยเธอนั้นได้ย้อนเวลากลับไปในสมัยกรุงศรีอยุธยา จากการประสบอุบัติเหตุ โดยเนื้อหานั้นก็จะผสมผสานความโรแมนติก comedy และความรู้ด้านประวัติศาสตร์
Hei Pri, lakukan. Baik, Nyonya.
Jangan! Nona! Lepaskan aku, Pin! Ya, lepaskan aku!
ซึ่งแค่ในประเทศไทยก็ได้รับความนิยมอย่างมหาศาล และทางอินโดนีเซียก็ได้ซื้อลิขสิทธิ์ละครเรื่องนี้ไปฉายที่ประเทศอินโดนีเซียด้วย ผ่านหลายช่องทาง หลายช่วงเวลา เช่น ช่อง RTV ฉายเมื่อปี 2019 ช่อง NTV ฉายเมื่อปี 2023 ช่อง VTV ฉายเมื่อปี 2025
Apa yang kau lakukan di sini?
Ah, ah.
Kau pikir bisa diam-diam mengawasiku dan pergi begitu saja?
โดยพฤติกรรมการดูละครของชาวอินโดนั้นยังคงดูผ่านช่องทางทีวีที่ได้รับความนิยม บางคนถึงกับบอกว่าดูมาเป็นสิบๆครั้งแล้วก็ไม่เบื่อสักที งั้นเราลองไปดูความคิดเห็นของชาวอินโดกันว่าเขาจะมีความคิดเห็นอย่างไร ละครอะไรกันอินหนักถึงขั้นต้องฉายซ้ำ3 ครั้งกันเลยทีเดียว ความคิดเห็นแรกได้บอกไว้ว่า ฉันชอบละครเรื่องนี้มาก เนื้อเรื่องดีไม่แพ้ซีรีส์เกาหลีเลย ความคิดเห็นต่อมาได้บอกไว้ว่า เย่เรื่องโปรดของฉันเลย แอดมินขอโทษนะ ถ้าเป็นไปได้ช่วยเปลี่ยนเวลาออกอากาศเป็นตอนกลางคืนได้ไหมอ่ะเพราะดูตอนเช้าไม่ได้ ฉันต้องไปโรงเรียน ซึ่งเมื่อปี 2023 ทางช่อง NTV ได้ออกอากาศตอน 8:30 น.ซึ่งมันเช้าสุดๆ ความคิดเห็นต่อมาได้บอกไว้ว่าขอให้ฉายตอนกลางคืนเถอะนะเพราะตอนกลางวันฉันต้องไปโรงเรียนฮ่าฮ่าฮ่าถ้าเป็นไปได้ก็ขอซีรีส์จาก GMM มาด้วยนะ แหม่สาววายเลยสิท่า
ค้นพบความสดชื่น ใหม่
ความคิดเห็นต่อมาได้บอกเลยว่าคิดถึงสุดๆกับละครเรื่องนี้เมื่อก่อนฉันเคยดูทาง RTV ตั้งแต่ปี 2018 ตอน 5 ทุ่มถึงเที่ยงคืนฉายตอนกลางคืนเสาร์อาทิตย์ด้วย ความคิดเห็นชาวอินโดคนต่อมาได้บอกเลยว่าฉันชอบและอินกับละครเรื่องนี้มาก ความคิดเห็นต่อมาได้บอกเลยว่าชอบมากๆเลยทุกวันต้องดูคุณพี่กับคุณหนูการะเกดสนุกโรแมนติกโดยเฉพาะตอนที่คุณพี่หึงมันสนุกตลกสุดๆ
ข้าก็ว่าใช่
คุณพี่
ความคิดเห็นต่อมาได้บอกเลยว่าหนังประวัติศาสตร์ของประเทศไทยเรื่องนี้มันดีสุดๆเชื่อมโยงเนื้อหาได้ดีดูแล้วฉลาดมากๆผู้กำกับทำได้ยอดเยี่ยมการแสดงของนักแสดงประสบการณ์ก็ดีสุดยอดน่าทึ่งจริงๆเป็นประวัติศาสตร์เรื่องราวราชวงศ์ที่ยอดเยี่ยมจริงๆ ความคิดเห็นคนต่อมาได้บอกเลยว่าได้โปรดเอาซีซั่น2มาฉายเถอะมันสนุกเหมือนกันเลยอะ ถ้าเป็นไปได้จัดซีรีส์ไทยมาให้ดูเรื่อยๆเลยได้ไหมครับ แหม่เริ่มติดใจละครไทยเขาแล้วสิ ความคิดเห็นต่อมาได้บอกเลยว่าได้โปรดช่วยเอา Love Destiny 2 หรือบุพเพสันนิวาส 2 เข้ามาฉายหน่อยอยากดูเรื่องนี้ต่อ ความคิดเห็นต่อมาจากที่ได้ดูชื่อเต็มของกรุงเทพ
ค่ะ มาจากกรุงเทพค่ะ ชื่อเต็มๆก็คือ กรุงเทพมหาน
ขนาดคนไทยยังงงแล้วพวกเราจะขนาดไหนกัน ความคิดเห็นต่อมาได้บอกเลยว่าเธอต้องหายใจเข้าลึกๆเพราะชื่อจริงของกรุงเทพนั้นมันยาวขนาดนั้นเลย คนนี้ได้บอกเลยว่าฮะนั่นชื่อเมืองอะไรหรือเป็นชื่อเมืองหรือเป็นชื่อประวัติของเมืองกันแน่ คนนี้ได้บอกเลยว่าด้วยมันสมองของฉันคงจำชื่อเต็มของกรุงเทพไม่ไหวหรอก ความคิดเห็นต่อมาได้บอกเลยว่าช่วยฉายอีกทีเถอะนะคิดถึงละครเรื่องนี้มากๆแหม่ทางแฟนๆเรียกร้องแต่ทางทีวีอินโดน่าจะบอกว่านี่ก็ฉายมา3 ปีซ้อนแล้วนะยังจะให้ฉายอีกเหรอ ความคิดเห็นต่อมาพี่เดชดุแม่การะเกด
Terlalu banyak. Kau tidak tahu apa yang pantas. Kau bicara bahasa asing yang tidak kami mengerti. Kau kasar dan tidak ada yang menghormatimu. Kau tidak suka bekerja. Kau pemalas seperti tulang. Kau hanya bisa berdandan dan melirik orang dengan sangat menjengkelkan.
คนนี้ได้บอกไว้ว่าอย่าใช้การพากย์เสียงเลยนะพี่ใช้แปลคำพูดจะดีกว่า อารมณ์เหมือนคนไทยดูหนังต่างชาติแล้วเสียงพากย์มันบ่ได้เลย ความคิดเห็นต่อมาได้บอกเลยว่าการพากย์เสียงอินโดนีเซียก็ต้องเป็นแบบนี้อยู่แล้วนะ แลดูสิ้นหวังจริงๆ ความคิดเห็นต่อมาได้บอกเลยว่า เลยตกหลุมรักหนังไทยไปซะอย่างนั้นเพราะหนังเรื่องนาคและก็มาเรื่องบุพเพสันนิวาสแต่ขอให้ขยายเวลาออกไปหน่อยนะ ความคิดเห็นต่อมาได้บอกเลยว่านี่คือละครไทยเรื่องโปรดของฉันหลังจากที่ได้ดูซีซั่น1แล้วคุณต้องไปดูเวอร์ชันภาพยนตร์ต่อแล้วค่อยไปต่อที่ซีซั่น2แม่คุณพี่นี้คือกูรูตัวจริง ความคิดเห็นต่อมาได้บอกเลยว่าผมดูเรื่องนี้ตั้งแต่เวอร์ชันต้นฉบับของไทยมาจนถึงทางช่อง RTV และก็ดูมาแล้วมากกว่า 20 ครั้งไม่เบื่อเลยครับ แม่เอาสิคนไทยคนไหนจะสู้ลูกพี่คนนี้เขาได้ ความคิดเห็นต่อมาได้บอกไว้ว่าหนูชอบละครเรื่องนี้มากดูไปแล้วมากกว่า5 ครั้งตั้งแต่ต้นจนจบ แม่จากที่แอดได้อ่านและรวบรวมคอมเมนต์ปรากฏว่าชาวอินโดนีเซียที่ดูละครเรื่องบุพเพสันนิวาสมีทั้งเด็กวัยรุ่นวัยทำงานคนสูงวัยมีทั้งผู้ชายและผู้หญิงเรียกได้ว่าละครเรื่องนี้สามารถเข้าถึงได้ทุกเพศทุกวัยอย่างแท้จริง และละครเรื่องนี้ยังสามารถดึงดูดชาวอินโดนีเซียให้สนใจวัฒนธรรมไทยมากยิ่งขึ้นแล้วเพื่อนๆล่ะมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ที่ชาวอินโดดูแล้วดูอีกดูแล้วดูอีกดูซ้ำวนไปขนาดนี้ขอบคุณทุกคนที่ได้เข้ามาดูคลิปนี้อย่าลืมกดแชร์คลิปนี้ไปให้เพื่อนๆของคุณได้รับรู้ด้วยนะขอบคุณคอมเมนต์สายไวที่เข้ามาให้กำลังใจแอดไว้เสมอขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีที่กด Super Thanks สนับสนุนแอดมาโดยตลอดและเรามาเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ